ทำไมที่มาของคำว่า body คือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเกิดมาจากอะไรบ้าง ถ้าเราดูกันเนี่ยโชว่าตัวนี้นะฮะ เห็นปุ๊บทุกคนก็คงส่ายหัวแบบ <laughs> ตัวนี้เหลือพันหนึ่งได้ไหมฮะ พอมาดูว่าตอนโตเป็นยังไงพับเห็นรูปนี้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมดคือเช็ด
ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา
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 เอางี้มาคุยกันที่ฟาร์ม เดี๋ยวจัดการให้เอาตั้งแต่เริ่มเลย สนุกรับรอง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับปรีชาอยากเลี้ยงปลาคราฟนะครับ เหมือนเดิมปรีชาคือเจ้าหนูจำไมของเราวันนี้ฝากคำถามมาหลังจากไปช้อปปิ้งปลามาพักใหญ่นะปรีชาเกิดความรู้สึกสงสัยว่าทำไมต้องหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนา ทำไมต้องเลือก body ทำไมไม่เลือกลายที่ชอบสีที่ใช่ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง body นั้นสำคัญไฉนอ่าต้องออกตัวก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราคงไม่ได้มาสอนวิธีดูเนาะแต่ว่าเราจะมาพูดถึงว่าทำไมที่มาของคำว่า body คือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะเรียนรู้เรื่องของความสำคัญของ body ที่ดีที่สุด คือเรียนผ่านตัวอย่างนะฮะวันนี้ผมจะเอาตัวอย่างปลา ห้า ตัว อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ก็ยืมมาจากเฟซบุ๊กของทาง Dainichi Koi Farm นะครับซึ่งแน่นอนก็เป็นฟาร์มโชว่าอันดับหนึ่งของโลกแหละว่างั้นเถอะ เดี๋ยวผมจะเอาปลาตัวอย่าง ห้า ตัวมาให้ดูกันว่า body เนี่ยนะ before and after พอเห็นแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างเนาะอ่ะไปดูตัวที่ หนึ่ง กันทางด้านนี้ครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นปลาโชว่านะถ้าเราดูกันเนี่ยโชว่าตัวนี้นะฮะเห็นปุ๊บทุกคนก็คงส่ายหัวแบบ <laughs> ตัวนี้เหลือพันหนึ่งได้ไหมฮะนะครับตรงช่วงไหล่เนี่ยไม่มีสีแดงเลยนะดำก็ดูแบบอืมมันจะขึ้นไหมหว่าเลอะเทอะเละเทะ อ่ะพอมาดูว่าตอนโตเป็นยังไงพับ เป็นไงฮะ เห็นรูปนี้นะผมเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมดคือเช็ด body แม่งโคตรใหญ่ เห็นไหมทุกคนไม่ได้พูดถึงเรื่องสีเรื่องดำเรื่อง pattern เรื่องอะไรแล้ว body มาทุกอย่างเปลี่ยน นะครับนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะพอ body มันใช่ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้เราจะไม่ได้มาสอนดูนะอันนี้เดี๋ยวไปเรียนกันในคลิปอื่นๆแต่ผมแค่อยากให้เห็นความต่างว่าเวลาที่ body มันมามันเป็นยังไง อ่ะไปดูตัวอย่างที่สองกันนะครับปั๊บ นะ pattern นี้ค่อนข้างจะเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะแดงมีอยู่ สามสี่ ตอนนะครับแดงดูแบบเอ๊เหมือนจะหลุดหรือไม่หลุดวะที่สำคัญคือตรงหน้าเนี่ยแบบแดงมันยุกยิกยุกยิกดำมันก็ดูไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ ปลาแบบนี้อาจจะมีบ้างบางคนที่เลือกหลายๆคนก็จะแบบขอผ่านไปดูตัวอื่นก่อนได้ไหม ไปดูกันว่าพอมันโตแล้วมันเป็นยังไงปั๊บ <laughs> ใครที่ไม่ได้เลือกเมื่อกี้เสียใจด้วยคุณพลาดโอกาสนั้นไปแล้วเห็นไหมฮะ เหมือนเดิมรูปนี้โผล่ขึ้นมาทุกคนแบบโอ้ my god body นะฮะลักบี้อะไรเนี่ย มันมาที่ body ก่อนเลยนะครับแน่นอนพอมันเป็นปลาโชว่าเนี่ยดำมันใช้เวลากว่าที่มันจะมานะสองตัวที่ผ่านมาแล้วก็ทุกๆตัวที่เราดูวันนี้เป็นปลาที่ผมให้ดูตอนที่เป็นโตไซก็คือหนึ่งขวบแรกแล้วก็ตอนที่เป็นปลาโกไซนะครับห้าปีอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นกว่าที่มันจะพัฒนาการมาแต่นั่นคือสาเหตุที่ผมบอกว่า body คือสิ่งสำคัญนะฮะไปดูตัวที่สามกันเพราะ โคฮากุแบบนี้ คลองหลังบ้านเพียบเจอแบบนี้คนชอบเอาไปปล่อย <laughs> หัวกระดำกระด่างแดงมีอยู่หย่อมเล็กหย่อมน้อยใครๆเลือกโคฮากุก็ต้องแบบอขอสองตอนสามตอนสี่ตอนมาลูเต็งนะฮะเจอแบบนี้หัวมีแดงอยู่สองจุด ทุกคนมองข้าม body ไปเลย เห็น pattern แล้วแบบโอ้ทำใจไม่ได้ pattern แบบนี้โตมาแล้วเป็นยังไงป้าบเข้าให้ <laughs> ใครไม่ได้เลือกเสียใจด้วยคุณพลาดโอกาสนั้นอีกแล้วพอมาเป็นลักบี้พอมาเป็นบอลลูนเห็นไหมฮะ สังเกตเลยสายตาเราอะ มันเปลี่ยนจากเมื่อกี้เรามองที่ไอ้จุดแดงๆสองจุดที่หัวกลายเป็นว่าแบบโอ้ my god ลักบี้ นะครับแล้วอย่าลืมว่าปลาโตไซเนี่ยพอเขาโตขึ้นมาเป็นนิไซซันไซยนไซโกไซเนี่ยผิวสีเขาก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับทุกอย่างมันจะค่อยๆเติมเต็มขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่าดูปลาแต่ตอนที่เป็นโตไซอย่างเดียวแล้วก็ตัดสินใจเราต้องดูให้นึกถึงอนาคตด้วยนะครับ ไปดูตัวถัดไปกัน โชว่าแบบนี้มีความก้ำกึ่งมากบอกเลยก้ำกึ่งยังไงถ้าคุณดูครึ่งบนนะฮะครึ่งบนก็คือตั้งแต่ปากมาจนกระทั่งถึงประมาณครึ่งแรกของตัวดูแล้วแบบเอ้ยเออแดงเข้มดีดำมาเป็นก้อนเออดูดีแต่ความลำบากใจคือพอจากครึ่งตัวไปทางหางปุ๊บอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> นะฮะดำก็ ฝังแบบกระดำกระด่างแดงก็จะอยู่หรือจะไปดูแล้วแบบใช่หรอ ปั๊บ เป็นไงฮะ สังเกตนะแดงมันก็ยังอยู่แบบเดิมของมันเพียงแต่มันขยายตัวขึ้นดำมันเติมขึ้นมาแต่เหนือสิ่งอื่นใด body เช่นเคย พอ body มันเติมขึ้นมาปุ๊บโอ้โหทุกอย่างเปลี่ยนเลยนะฮะ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกัน อันนี้ ตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบก้ำกึ่งคนเห็นแล้วก็จะแบบมึงจะเป็นโคฮากุหรือมึงจะเป็นโชว่า ดำมึงก็น้อยซะจนแบบมึงหายไปเลยก็ดีไหมคือคือตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าดำมันหายไปเลยอ่ะเป็นโคฮากุมันก็โอเค แต่ประเด็นก็คือมันไม่มันคือโชว่ามันเห็นอยู่แล้วนะครับตำแหน่งแดงวางค่อนข้างพอได้แต่ตำแหน่งดำมันแบบปวดใจอ่ะมันจะมาหรือไม่มาเนาะแต่เหมือนเดิมฮะสังเกตนะปลาตัวนี้เขาโครงดูดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะดูตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วว่า body มันจะมาแล้วพอมันมาปั๊บ เป็นไงฮะ หลงปกนิชิลินน่ะเอากับเขาดิ body มาเต็มสูบลมปุ๊บโอ้โหสังเกตนะโตแล้วเนี่ยดูท่อนแรกของตัวดำก็ยังน้อยอยู่ดีช่วงไหล่ก็ยังไม่มีดำเห็นไหมฮะ แต่ประเด็นคือเรื่อง pattern มันหายไปแล้ว มันกลายเป็นประเด็นเรื่องของ body มันคือประเด็นเรื่องคุณภาพของผิวคุณภาพของสีนะฮะอ่ะโอเคนั่นคือห้าตัวเราดูไปแล้วเป็นตัวอย่างทีนี้อยากจะให้เรามีแบบฝึกหัดเป็นการบ้านกันนิดนึงเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะไปให้น้องกวาน้องแตงกวานะครับเลือกปลาขึ้นมาให้เราดูห้าตัว นะปลาห้าตัวนี้จะเป็นปลาโตไซ โจทย์ที่ผมจะให้เขาก็คือเอา pattern ทุเรศเลย แต่เอา body ที่มีอนาคต เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวพวกเรามาช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันโหวตลงมาข้างล่างว่าปลาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเราคิดว่าตัวไหน ที่มีโอกาสที่จะได้ไปต่อเป็นปลา body ที่ดีในอนาคตมากที่สุด สองอันดับแรกที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดเราจะเก็บไปเลี้ยงที่บ่อลับหลังบ้านแล้วอีกสามเดือนจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันไปอย่างที่เราคิดกันหรือเปล่านะครับเพราะนั้นตอนนี้ไปเจอกับน้องแตงกวากันครับ โอเคมาครับนี่คือห้าตัวนะฮะที่น้องแตงกวาช่วยเลือกมาให้โจทย์ที่ให้น้องเขาเลือกก็อย่างที่บอกก็คือว่าเราดูเรื่องของ body เป็นหลักนะเอาปลาที่มีเขาเรียกอะไรอนาคตยาวๆ body น่าจะเป็นปลาที่ตัวโตตัวใหญ่ดู body อลังการนะครับ pattern พอได้สีสันโอเคไม่ได้แย่แล้วก็ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะอ่ะอยากให้ดูห้าตัวนี้กันนะครับ สิ่งที่เราอยากจะเล่นกันก็คือว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งเราก็ใส่เบอร์ให้ว่าห้าตัวนี้ตัวไหนเป็นเบอร์อะไรบ้างแล้วก็อยากให้ช่วยกันโหวตเข้ามานะครับลงมาที่คอมเมนต์ข้างล่างนะบอกว่าโหวตเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่หรือเบอร์ห้านะครับว่าตัวไหนที่มีอนาคตน่าจะยาวที่สุดอย่าลืมนะอันนี้เราเน้นที่ body ความใหญ่ความอลังการนะครับสองตัวที่ได้รับเสียงโหวตมากที่สุดเดี๋ยวเราจะเก็บไปลงบ่อขุนแล้วอีกสามเดือนเราจะเอาขึ้นมาถ่ายให้ดูว่า body มันโตมาในแนวที่เราอยากจะให้มันเป็นไหมไปดูกันครับ โอเคเป็นยังไงบ้างในห้าตัวปรีชาแล้วก็เพื่อนๆชอบตัวไหนอย่าลืมเข้าไปช่วยกันโหวตเยอะๆนะครับเราจะได้เก็บเอามาสองตัวนะอย่าลืมนะครับแต่ละคนโหวตหนึ่งตัวพอแต่เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไปลงบ่อขุนไว้ให้ดูสามเดือนจะได้เห็นด้วยกันเลยว่า body มันมีพัฒนาการกันมายังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะหวังว่าทั้งปรีชาแล้วก็เพื่อนๆจะได้ไอเดียดีขึ้นว่า body ของปลาเนี่ยมันสำคัญยังไงบ้าง อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับ เวลาที่เราจะเลือกซื้อปลา ถ้าเป็นไปได้อยากแนะนำชวนมาดูปลาที่ฟาร์ม สาเหตุเพราะอย่างนี้ body ปลาเนี่ยเราเรียนกันมาหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนา แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราควรจะต้องมาดูปลาที่หน้างาน ดูพฤติกรรมของเขา ดูว่าเอ้ยลองโยนอาหารให้ขึ้นมากินไหม ปลาหลายตัวพื้นฐานดีนะครับ พื้นฐานดีโครงดีแต่ว่าขี้อายไม่ยอมขึ้นกิน ต่อให้พื้นฐานดียังไง แต่ถ้าไม่กินมันก็ไม่โตถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นอยากจะชวนเพื่อนๆ แวะไปเที่ยวกันที่ฟาร์ม ไม่จำเป็นต้องเป็นฟาร์มผมนะ ฟาร์มใครก็ได้ เวลาที่เราจะซื้อเนี่ยไปดูถึงที่ ขอเขาลองให้อาหารไปดูหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ถ้าปลามันมีนิสัยที่กินเก่งกินดี โอกาสที่มันจะโตเร็วมันก็มากกว่าเพื่อนๆนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยฝากกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามขอบคุณปรีชาด้วยที่ส่งคำถามมาให้เราอยู่บ่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe กับช่อง Easy Koi Center สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ